สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของรถ ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อเอฟครับ อีพังครับ อีลายพังครับ
อีอะไร อีพลางอีไม่ใช่อีพลิ้วนะเป็นอีพลาง
ตั้งแต่เริ่ม คือ ทำไม่เคยจบมา3 ปี ไปมาหลายอู่ครับ สุดท้ายขับรถผ่านอู่พี่ชายพี่ต๋องก็คืออู่พี่ต๋อง ก็เข้าไปสอบถามข้อมูลฮะว่ารถเนี่ยผมจะทำเนี่ยครับจะทำยังไงได้บ้าง ในสเปคของเราที่เราต้องการ โดยที่รถคันนี้ประกอบจากหลายๆยี่ห้อมากครับตัวรถเป็นนิสสันส่วนคานหน้านี่ 80 คันหลังนี่ โชกุนแอร์ล็อกของมิตซูบิชิส่วนเกียร์เนี่ยโตโยต้า หัวใจหลักเนี่ยเป็นเครื่องนิสสัน QD32 ก็ได้ พี่ต๋องให้ความรู้ให้ข้อสงสัยสอบถามต่างๆผมก็เลย พี่ครับ ทำรถให้ผมหน่อยได้ไหมครับ <laughs> พอดี ตรงใจกับที่เราอยากจะทำตามคอนเซปต์เราเลยฮะก็เลยได้พี่เขามาประกอบงานชิ้นนี้ให้ครับ
มันก็ผสมอะคือก็คือเลาะแล้วก็ตั้งใหม่หมดเลย ก็คือที่แปะอะไรมานิดๆหน่อยๆก็ไม่สนใจอะทิ้งไปเลยแล้วก็เริ่มตั้งสร้างใหม่ ก็ถามว่ายากไหมไม่ได้มันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่า มันใช้เวลานิดนึง แต่พอถึงเวลาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เสร็จ ไม่นานไม่นานพอดีผมทำแล้วก็น้องมันช่วยวิ่งอะไหล่ วิ่งอะไรด้วยวิ่งตัดเหล็กวิ่งอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นงานที่แป๊บเดียวไม่นานคันนี้ ครับถ้าทำจริงมันจะไม่นาน
3 อาทิตย์ครับ
ถ้าจำไม่ผิดจะตอนที่ไปถ่ายรถที่อู่ครับคันนี้จะเป็นสีเขียวจอดอยู่
ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่คือคันนี้เลยครับที่เป็นสีเขียวจอดอยู่ ครับ
พอดีได้พี่ชายกับพี่สาวทำลายนี้ให้ครับ พี่ช้างกับพี่ผู้เขากลุ่ม Offroad เหมือนกัน เขาเป็นสัญญาใจกันว่าเมื่อรถคันนี้เสร็จเขาเลยบอกว่า เข้ามาหาพี่นะเดี๋ยวพี่จะทำสีให้น้อง สุดท้ายอันนี้ก็หนึ่งในโปรเจกต์
ทางดิจิตอล
ลายพรางดิจิตอล เซ็ตช่วงล่างครับแล้วก็คานหลังอาจจะต้องการความแข็งแรงเพิ่มฮะ อยากจะ
เปลี่ยนเป็นซาฟารี
เป็นซาฟารี
ไม่ตรงคือซาฟารีเขาจะเพลาหลังใหญ่ลูกเฟืองใหญ่แข็งแรงกว่าปาเจโร่แอร์ล็อก ซึ่งผม มีประสบการณ์คือพาลูกค้าไปเที่ยวปาเจโร่แอร์ล็อกแล้ว เวลาสู้หนักๆมันมีเกิดเพลาขาดได้ ถ้าซาฟารีเนี่ย ผมรับประกันเลยหลังเนี่ยไม่มีขาด ทุกป่ามาเหอะแต่ตะกร้อหน้าไม่การันตี <laughs> วันนี้ก็ขาดไป2ตะกร้อ แต่ถ้าเป็นเพลาหลังเนี่ยการันตีเลยครับซาวารีเหนียว วันนี้ถือว่าเขายังเป็นประสบการณ์ครั้งแรกครับที่ขึ้นนางหย่องแล้วไม่เคยมา
โหดมาก
ฟังเขามาแล้วก็ไม่เคยมา ถือว่าก็ได้ประสบการณ์ไปเยอะพอสมควรพร้อมกับคำด่า ผม พี่เป็นพี่ชายพี่ต้องด่าน้องได้
ถูกต้อง
ถ้าในกรณีเที่ยวป่านะครับถ้าอยู่ข้างนอกเราก็จะไม่ว่ากันเราก็จะสอนน่ะคือคำด่าครับคือไม่ได้ด่าแต่ก็คือเหมือนบ่นๆแต่ก็คือสอนให้มีทักษะในการเล่นรถครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์ ก่อนจะมาถึงทุกวันนี้ทุกคนต้องมีประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับผมว่าแรกๆผมก็โดนคนอื่นก็บ่นเหมือนกัน
โอ้แต่ลูกพี่พามาทีเนี่ยมาถึงนี่โหดเลยนะ
ขับยังไง
โหดแบบหินลอยแบบโอ้โหสูงเท่าหัวผมเนี่ย
วันนี้ถือว่าโหดมากครับปกติขึ้นเช้าเนี่ยบ่ายผมก็ลงแล้วไม่งั้นก็ได้อีกป่าหนึ่งคือป่าเมืองกาญจน์ด้านหลังไม่งั้นก็ได้อีกป่าหนึ่งอันนี้มันอุบัติเหตุเยอะ
ถ้าบอกกลัวไหมฮะขาสั่นครับแต่เจอพวกพี่ๆหลายๆท่านที่มาร่วมกันมา ผมรู้สึกว่าต้องขอบคุณพี่ๆเขาฮะที่ให้ประสบการณ์ครั้งนี้กับผม ในการที่จะได้มา ร่วมทริปกับพวกพี่เขา ถือว่าเป็นเกียรติมากต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยฮะที่พาน้องมาด้วย1คน